โอเค สวัสดีครับ ต้องจัดแสงก่อน โอเค นี่วันนี้เรามา คุยเรื่องพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จที่สากลเขา เขาเขาบอกกันว่า พิมพ์ใหญ่เนี่ยเขานิยมกันสี่บล็อกนะครับ สี่บล็อก มีบล็อกที่หนึ่งน่าจะเป็นพิมพ์พระประธาน บล็อกที่สอง อกวีบล็อกที่สามอกกระบอกบล็อกที่สี่เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้นะครับ ลองดูลองพิจารณาดูว่า องค์นี้เกศทะลุซุ้ม นะครับ ลองดู กล้องอาจจะไม่ไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเทียบกับ ในหนังสือดูนะครับ ลองมาเทียบกับหนังสือเล่มนี้ สมเด็จวัดระฆังองค์แชมป์นะครับลองลอง ผมว่าภาพ พระแท้นะครับพระแท้มาเทียบเทียบดูดีครับองค์หนังสือเล่มนี้ ลองดูหนังสือ นี่ครับดูที่ปรึกษาละกันว่าใครเป็นที่ปรึกษาหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งโอ้ผมว่าเชื่อถือได้เลยล่ะไม่ใช่ระดับ อ่าฮะ โอเคอย่างที่ผมบอกว่าพิมพ์ใหญ่แบ่งออกเป็นสี่แม่พิมพ์ หนึ่งสองสามสี่นะ โอเคเรามาดู แบบแม่พิมพ์ที่สี่เลยเกศทะลุซุ้มครับ อ่า ใช่ไหม นี่ก็สี่โอเค สิ่งที่ เอาว่าบอกเลยแล้วกันว่าผมก็ไม่ไม่ไม่ใช่เซียนอะไรนะแต่ผมก็ลองศึกษามาดูเรื่อยๆลองจับ เอาภาพ รูปพระเนี่ยมาวางเรียงๆกันแล้วก็หาจุดที่เหมือนกัน ก็ได้มาเนี่ยเท่าเท่าที่รู้เนี่ย เท่าที่ศึกษาเองด้วยแล้วก็ฟังคลิปของอาจารย์หลายๆท่าน แม่พิมพ์ที่สี่เกศทะลุซุ้มเนี่ย จุดเด่นของท่านเนี่ยมีมี พิจารณาน่าจะ เรียว น่าจะเรียวๆไม่ไม่กลมไม่ออกกลมเกศจะเรียว ทะลุซุ้มไป พิมพ์ทะลุซุ้มเนี่ย ข้อสังเกตที่สำคัญเลย เนื้อ ส่วนนอกอ่าเส้นซุ้มเนี่ย จะเยอะ และมีทั้งสี่ สี่สี่ด้านเลยนะครับ อือฮึ ลองลองเทียบดู ก็สีนี่ทะลุซุ้มนะครับ โอเค นี่ไม่รู้ว่าถ่ายหลบเอ่อหลบแสงหรือเปล่าน่าจะมีมี นี่องค์นี้ก็ชัดนะครับ อืมนี่ครับ เนื้อจะจะมีเนื้ออ่าข้างนอกเส้นซุ้ม เกินทั้งสี่ด้าน นี่พิมพ์องค์ลุงพุทธ นะครับ โอเค พุทธศิลป์ของท่านเนี่ยถ้าพิมพ์เนี้ย ซอกซอกแขนด้านด้านขวามือท่านเนี่ย จะเป็นโค้งมน ส่วนด้านซ้ายก็จะเหมือนแทงขึ้นไปนะครับ นะครับ จะโค้งมนด้านนี้จะโค้งมนแต่ด้านนี้มันจะแทงเข้าไป นะฮะด้านนี้นี้ไม่รู้ว่า เนี่ยครับจังหวะนี้ก็จะโค้ง ส่วนนี้ก็จะแทงเข้าไปนะครับ นะครับ โอเค นี่ครับถ้าเปรียบเทียบกับองค์นี้ลองลองดูแล้วกันจังหวะ การ ถ้าเปรียบเทียบ เทียบเขาเรียกว่าเปรียบเทียบ องค์ครูเลย จังหวะดึงผมว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดึงดึงบล็อก ขึ้นมาเนื้อ อาจจะติดบล็อกแล้วก็ติดติดไม่เต็ม นะครับ พุทธศิลป์นี่ก็จะสวยงามพิมพ์นี้จะเป็นพุทธศิลป์สวยงาม ฐานชั้นกลางจะเป็นฐานคมขวานที่แบบเรียวเล็กไม่ใหญ่ ครับขาเรียวเล็กก็ถ้าตามตำราต่างๆก็จะเห็นขาที่บอกก็มีขา มีเส้นแซมเส้นกรอบบังคับพิมพ์ไม่ใช่เส้นแซม นะครับ พิมพ์นี้จะไม่ค่อยเห็นผมดูแล้วดูจากหลายๆรูปก็จะไม่ค่อยเห็น เส้นแซมใต้ตัก นะฮะ โอเค โอเคนะฮะ โอเคผมว่า อือฮึ เดี๋ยวเราลองมาดู องค์ของผมพิจารณาดู จะเห็นไหม โอเคนะฮะ แสงก็ไม่ได้สวย <laughs> มัน พอพอดูออกนะครับ ไม่ไม่ได้กล้องไม่ได้ชัดเจนอะไรมากมาย โอเคก็อย่างอย่างที่บอกคือถ้าเกศทะลุซุ้มเนี่ย ข้อที่เราสังเกตคือน่าจะไม่กลมน่าจะเป็นเรียวเป็นผลมะตูมไป แล้วก็เกศทะลุซุ้มแล้วมีเนื้อเกินขอบทั้งสี่ด้าน นะครับ แล้วก็ ฐานชั้นกลาง จึงเป็นฐานคมขวาน ซึ่งพระองค์นี้น่าจะ ใช้มาศึก ศึกเยอะครับ ลอง ลองดูมุมกลับ มน จากหัวลงล่างดู ลองสังเกตนะครับสังเกตนะครับฐานชั้นกลาง ลองดูมิติพระนะครับ ว่าเอียงไปด้านไหนด้านไหนต่ำด้านไหนสูง ผม ตรงนี้ ดู ครับเนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยจะด้านนี้จะโค้งมนด้านนี้จะเหมือนแทงเข้าไปแล้วก็ออกมา โอเค นี่ครับเป็นการพิจารณาแยก แยกแม่พิมพ์ เป็น เบื้องต้นนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมออกตัวก่อนว่าไม่ใช่เซียนใหญ่อะไร ก็ศึกษาเท่าที่ศึกษาได้เล่นหาเท่าที่ชอบก็ดู เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะ หากล้องดีๆเจาะเนื้อให้ดูว่าเป็นยังไง โอเคถ้า ชอบยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ เพราะมีจริงๆก็ศึกษามีอีกหลายจุด ที่ ที่ที่ที่เห็น และคิดว่าน่าจะเหมือนทุกองค์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองลองติดตามกันดูนะครับครับขอบคุณครับ